จากพนักงานหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สู่ตำแหน่งสูงสุด เรื่องราวของอธิการบดีแม่ฟ้าหลวงที่คุณต้องอ่าน เคยคิดไหมว่าชีวิตจะพาเราไปในทิศทางที่ไม่คาดฝัน เรื่องราวของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมัชฌิมา นราดิศรอธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มฟลคือบทพิสูจน์ถึงเรื่องนั้นเลยแค่จากพนักงานคนแรกของมหาวิทยาลัยสู่ผู้นำองค์กรเส้นทาง ยี่สิบเจ็ด ปีของเธอเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจและแรงบันดาลใจมากมาย แต่เบื้องหลังความสำเร็จนี้มีความฝันที่เกือบไม่เป็นจริงซ่อนอยู่ เรามาทำความรู้จักกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมัชฌิมา นราดิศรอธิการบดีหญิงแกร่งแห่งมแม่ฟ้าหลวงกันค่าในวัย ห้าสิบสาม ปีเธอเล่าย้อนถึงจุดเริ่มต้นที่เชียงรายด้วยรอยยิ้มว่า ตอนนั้นเพิ่งเรียนจบปริญญาโทจากออสเตรเลียมาหมาดๆกำลังรอสัมภาษณ์งานที่การบินไทยเลยแค่ที่ใฝ่ฝันอยากทำมากเพราะชอบงานบริการ Service Mind สุดๆ ช่วงนั้นเองที่ดรวันชัยศิริชนะ นายกสภามหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงกำลังสำรวจพื้นที่เพื่อจัดตั้งมหาวิทยาลัยที่เชียงรายบังเอิญคุณพ่อของอาจารย์มัชฌิมาซึ่งเป็นนักปกครองในกระทรวงมหาดไทยได้เข้ามาช่วยรณรงค์หาพื้นที่ด้วยท่านทั้งสองคงคุยกันถึงเรื่องลูกสาวที่เพิ่งเรียนจบและยังไม่ได้ทำงานดรวันชัยจึงชวนให้มาช่วยงานในโครงการจัดตั้งมแม่ฟ้าหลวงในตำแหน่งผู้ประสานงานระหว่างทบวงมหาวิทยาลัยกับจังหวัดเชียงราย อาจารย์มัชฌิมาเล่าว่าตอนนั้นคิดว่าทำแค่แป๊บเดียวเพราะเป้าหมายหลักคือการทำงานที่การบินไทยแต่ไปไปมาๆก็ยาวเลยแค่ยี่สิบเจ็ดปีแล้ว รหัสประจำตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มากกว่าแค่ตัวเลข เมื่อพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ประกาศจัดตั้งมหาวิทยาลัยอย่างเป็นทางการอาจารย์มัชฌิมาผู้ประสานงานโครงการก่อตั้งก็ได้กลายเป็นพนักงานคนแรกของมแม่ฟ้าหลวงอย่างเป็นทางการด้วยรหัสประจำตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตามด้วยปีพุทธศักราช สองตัวท้าย และลำดับของสำนักวิชาการ ตอนแรกเป็นพนักงานก่อนยังไม่ได้เป็นอาจารย์นะคะเพราะยังไม่อยากเรียนต่ออยากทำงานสนุกๆมากกว่าแต่ท่านอาจารย์วันชัยบอกว่าเสียดายความรู้ความสามารถลองมาเป็นอาจารย์ดูน่าจะมีศักยภาพที่ทำได้นะพอลองสอนดูก็สนุกดีแต่ก็ยังคิดว่าคงอยู่ไม่นานอยู่ดีหัวเราะ อาจารย์เล่าด้วยน้ำเสียงอารมณ์ดีว่าสอนทางด้านเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวและโลจิสติก Post Harvest Pathology ได้สามปีก็เริ่มเบื่อเบื่อคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างถ้าไม่เรียนต่อก็ต้องลาออกระหว่างนั้นก็เลยลองสมัครขอรับทุนไปเรียนต่อปรากฏว่าเป็นช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งพอดีทำให้ต้องรอจนกระทั่งได้รับทุนไปเรียนต่อปริญญาเอกทางด้าน Post Harvest Pathology ที่ออสเตรเลียใช้เวลาเรียนอยู่ห้าปีคราวนี้กลับมาเป็นอาจารย์ยาวเลยไปไหนไม่ได้แล้ว และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจารย์มัชฌิมาเองก็คาดไม่ถึงว่าจะนำพาเธอไปสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงของมหาวิทยาลัยในอนาคต ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานที่การบินไทยตามที่ตั้งใจไว้แต่ระหว่างที่ทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยเวลาที่มีงานอบรมที่ต้องจองตั๋วเครื่องบินจะขออาสาทำให้ตลอดคือชอบมากทุกวันนี้ก็ยังจองตั๋วเครื่องบินเองชอบการบริหารจัดการอาจารย์เล่าด้วยความสุข ยี่สิบเจ็ด ปีที่มแม่ฟ้าหลวงจากผืนดินแดงสู่มหาวิทยาลัยระดับโลก จากวันที่มแม่ฟ้าหลวงยังเป็นเพียงผืนดินสีแดงที่แห้งแล้งปราศจากต้นไม้ร่มรื่นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน วันนั้นเรานึกไม่ออกเลยว่ามแม่ฟ้าหลวงจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในไทยประจำปี สองพันยี่สิบห้า ในด้านความเป็นสากล จากการจัดอันดับมหาวิทยาลัย Time Higher Educational University Ranking สองพันยี่สิบห้า ตอนนั้นคิดว่าเราคงเป็นแค่หนึ่งในนั้นไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อันดับหนึ่งแต่ทุกอย่างเกิดจากการที่เราค่อยๆสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆจากวิสัยทัศน์และนโยบายของท่านอาจารย์วันชัยที่ตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าจะจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษอาจารย์รุ่นแรกๆก็จบมาจากต่างประเทศกันทั้งนั้นเมื่อบุคลากรพร้อมเราก็เริ่มงานกันได้ทันที นักศึกษาที่เข้ามาเรียนรุ่นแรกๆหลายคนก็กลับมาเป็นอาจารย์ที่มแม่ฟ้าหลวงหลายคนก็ไปทำงานในองค์กรระหว่างประเทศอาจารย์มัชฌิมากล่าวถึงศิษย์เก่าด้วยความภาคภูมิใจ ส่วนตัวเองจากที่เคยคิดว่าจะอยู่ไม่นานไม่ได้คาดหวังว่าจะได้มาเป็นผู้บริหารสถาบันอุดมศึกษาแต่การที่ท่านอาจารย์วันชัยดูมาช่วยงานบริหารทำให้เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆได้พูดคุยทำกิจกรรมกับนักศึกษามากขึ้นกว่าแค่การสอนในห้องเรียนทำให้ค้นพบว่าตัวเองเป็นคนที่ทำงานอะไรก็ได้ขอแค่ทำแล้วสนุกถ้ามีความสุขในการทำงานเราจะทำมันได้ตลอดจนลืมไปเลยว่าอยู่มานานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมัชฌิมา นราดิศรพนักงานหมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และอธิการบดีคนปัจจุบันของมแม่ฟ้าหลวงกล่าวทิ้งท้ายด้วยความรู้สึกที่ยังคงสนุกและมีความสุขกับการทำงานจนทำให้ลืมเรื่องวันเวลาไปเลย เกี่ยวกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมัชฌิมา นราดิศร การศึกษา วิทยาศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Master of Agriculture The University of Sydney ประเทศออสเตรเลีย Doctor of First University of Adelaide ประเทศออสเตรเลีย การทำงาน พนักงานคนแรกของมแม่ฟ้าหลวง อาจารย์ ผู้ช่วยอธิการบดี คณบดี รองอธิการบดี อธิการบดี หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ประเด็นชวนคิดเรื่องราวของอาจารย์มัชฌิมาสอนให้เรารู้ว่าบางครั้งโอกาสดีๆก็มาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงคุณเคยมีประสบการณ์ที่คล้ายกันไหมหรือคุณคิดว่าการยึดติดกับเป้าหมายเดิมอาจทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปหรือเปล่ามาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ